ครับวันนี้ผมจะมาสอน การแพ็คปลาสำหรับบ้านผมนะ มีวิธีการแพ็คหลากหลายนะครับแต่ว่านี่เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ผมใช้อยู่นะ การแพ็คของผมผมจะใส่น้ำประมาณครึ่งหนึ่งนะครับในแถบที่เป็น ทึบๆแบบนี้นะ ผมจะใส่น้ำประมาณนี้นะครับ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนนะครับผมจะใส่ไว้เยอะหน่อยเพื่อกระจายความร้อนนะครับให้ น้องปลาเขาอยู่สบายหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะ เอาน้องปลาเข้าไปในถุงนะครับ เข้าไปในถุงเรียบร้อย ถ้ามีลมเราก็อัดลมไปได้นะครับอัดออกซิเจนอัดลมเข้าไปนะครับเพื่อสร้างออกซิเจนนะครับ ให้มีออกซิเจนในอากาศเยอะๆนะครับ ผมจะแพ็คประมาณนี้นะนี่คือส่วนน้ำนะครับ ส่วนนี้เป็นส่วนอากาศนะครับ อากาศ2ส่วนต่อน้ำ1ส่วน ดึงให้แน่นนะครับ ให้ถุงมันตึงไว้นะครับ จากนั้นเราก็ ปิด กัน ถุง กระจายนะครับ ปิดทับอีกทีหนึ่งให้แน่นๆเลยนะครับ นี่ชั้นแรกนะครับ นี่ชั้นที่สอง ปักถุงให้กว้างๆนะครับจะได้ สอดเข้าไปในชั้นที่สองได้นะครับ แล้วก็ดึง ค่อยๆดึงนะครับไม่ต้องรีบมากค่อยๆดึงนะครับอย่าให้ถุงขาดนะครับ ประมาณนี้
ใจเย็นๆนะคะ
ค่อยดึงนะครับไม่ต้องรีบ กดแรงๆนะครับ เพื่อไล่อากาศไปด้านหน้านะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้เป็นเสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยในการแพ็คถุงนะครับ มัดให้ชิดกับถุงข้างในเลยนะครับ ชิดเลยนะครับ อย่าให้เหลือลมไว้เยอะนะครับ พับลงแบบนี้นะครับ ปิดทับให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อกันถุงไฟนะครับ เพื่อ เรียบร้อย เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนี่เห็นไหมครับ ไม่กดสต็อปก่อน เมื่อเราแพ็คเสร็จนะครับ ผมจะมาใส่แบบนี้อีกรอบนะครับ
กันร้อนนะ ช่วงนี้อากาศร้อน
กันร้อนนะครับ อันนี้ไม่ถึง แป๊บนะ จะประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ การเสร็จนะครับ ผมจะแพ็คแบบนี้นะ ปึ๊บ พอดีเลย เห็นไหม ประมาณนี้นะครับ
เอา 5 วิดีโอแล้ว
แม่ยังถ่ายอยู่เหรอ